อ่ะมาดูกันต่อทุกคนเฮ้ยเอาแล้วครับ เอาละครับอืใช่ไหมนะ นะครับนี่เลยนะฮะโอ้โหทุกคน นะครับอืมนะ มีใครองค์ละห้าร้อย รู้อะไรนะนะครับอ่ะรอก่อนนี้เปิดหนึ่งครับ อ่ะพี่นับมาเลยองค์ไหนนะ เปิดเจอเนื้อทอคอรับค่าเปิดไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับสำหรับผู้เปิดเนาะนะครับได้กับผมนะฮะนะครับมาดูดิว่าวันนี้จะออกหรือเปล่ามาดูดิว่าวันนี้จะออกหรือเปล่าอ้าว นะครับนับสามครับหนึ่งสองสามครับนี่ครับอ่าพี่โฮนับหนึ่งหรือเปล่าใช่ป่ะเปิดหนึ่งครับนี่คือนับหนึ่งใช่ไหม อ่าพี่จี๊ดนะครับอ่ะพี่จี๊ดใส่พันไลท์น้องหน่อยนะครับหนึ่งพันบาทนะครับมา อืม นะครับอ๋อจานโตนะพี่จานโตผมยังมีเป็นลังอยู่พี่อืมนะ นะครับอ่ะมาชมกันครับรอกอนี้ เออรอกอนี้เฮียโอ้โหสองอาจารย์ครับ สองอาจารย์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแปลกๆกันเนี่ย เฮ้ยมาแปลกๆว่ะองค์เนี้ย เฮ้ยลายกันนี้มันมีหน้ากากด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีหน้ากากด้วยรายการเนี้ย เฮ้ยมันมีหน้ากากด้วยเลยพี่ครับโอ้โหเอาเลยครับ สามจุดเจ็ด มันไม่มีหน้ากากนี่แล้วนี่หน้ากากอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันไม่มีหน้ากากนะเนี่ยพี่ สองอาจารย์ เนี่ยเหรียญจนวนวัฒพระจันทร์ เฮ้ยและองค์นี้หน้ากากมาได้ยังไงครับพี่ครับ เฮ้ย มาได้ยังไงครับเนี่ยอาจารย์และห่อมาแบบแปลกๆห่อมาแบบนี้ด้วยครับพี่ครับ โอ้โหเอาแล้วเฮีย หน้ากากทอคอใช่ป่ะพี่ ใช่ป่ะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหไม่เคยเจอเลยครับผมตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอนะครับ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอเลยครับโอ้โหเอาละฮะ รายการนี้พี่ครับเนื้อชนวนมวลสารบอยท่าพระจันทร์ครับ โอ้โหเฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วเป็นหน้ากากหน้าหลังด้วย โอ้โหหน้ากากทอคอปะเนี่ย หน้ากากทอคอปะเนี่ยพี่และเป็นหน้ากากหน้าหลัง เลขหนึ่งตัวเดียวเฮ้ย เฮ้ยเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย พี่ มันคืออะไร มันคืออะไรพี่เลขหนึ่งตัวเดียวด้วยเฮ้ย โอ้โหรายการอะไรวะเนี่ย รายการอะไรวะเนี่ยพี่ เฮ้ย มันคือรายการอะไรเนี่ยเฮ้ยเลขหนึ่งด้วย เลขหนึ่งด้วยหน้ากากทองสองหน้า
แคปแคปหน้าจอแล้วส่งให้ใหญ่
โอ้โหเอาแล้วพี่มันคือรายการอะไรวะเนี่ย เฮ้ยและเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยพี่ มันคืออะไรวะเนี่ยและเป็นหน้ากากทองสองหน้า โอ้โหไม่เคยเจอป่ะพี่เดี๋ยวนะ หรือว่ามันเป็นรายการนี้ หรือว่ารายการนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเนี่ย โอ้โหเนี่ยหรือว่าเป็นอันนี้พี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเขาให้เอาไปแลกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะหรือว่ามันเป็นเนื้อไอ้ชนวนบอยหน้ากากทองคำ สองหน้าพี่โอ้โหแล้วเป็นเบอร์หนึ่งโอ้โห ไม่มีในใบด้วยพี่ลิงเออไม่มีในใบด้วย เป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพี่พี่โคกโอ้โหรายการที่เฮีย รายการนี้ครับเอาละพี่ครับโอ้โห มันคือรายการอะไรพี่ไพลิศเลขหนึ่งตัวเดียวด้วย โอ้โหรายการนี้เฮียโอ้โห โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวให้ผมเก็บไว้ก่อนไหม ให้ผมเอาไปถามเขาก่อน <laughs> ว่ามันคือรายการอะไรโอ้โหพี่ เออนะให้ผมเก็บไว้ก่อนได้ป่ะ หรือว่าจะเล่นเลยโอ้โหมันคือรายการอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้จริงๆนะเนี่ยเลขหนึ่งด้วย ในใบรายการไม่มีด้วยรายการนี้เฮีย อืมในใบโลโก้ไม่มีด้วยครับอืมไม่ได้อืมไม่ได้อะโอ้โหสองหมื่นมาก่อนได้ไหม สองหมื่นมาก่อนได้ไหมพี่อืมได้ไหมโอ้โหเลขหนึ่งว่ะรายการนี้พี่มันคืออะไรวะเนี่ยตัวพิเศษเฮียเฉลิมพล น่าจะเป็นทอคอนะอืมเหมือนทอคอมากพี่ดูหน้ากากนะมันไม่เหมือนทอทิพย์นะ เหมือนทอคอมากนะครับอืม ไม่เหมือนหน้ากากทอทิพย์นะพี่ดูทองดิดูสีทองอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ เหมือนทอคอเดะเลยนะอ่ะนี่ไม่เหมือนทอทิพย์เลย นะครับอือหือเอาละเฮียครับแล้วเป็นเลขหนึ่งด้วย โอ้โหอาจารย์ครับ เลขหนึ่งตัวเดียวครับ หนึ่งหมื่นบาทครับโอ้โหเอาแล้วเฮียห้าพันห้าร้อยบาท โอ้โห เอาละครับเป็นเรื่องครับ อุ้ยเฮียโอ้โหรายการนี้เฮียพี่ทีมโอ้โห ไม่เคยเจอเลยครับในใบรายการก็ไม่มี ในใบรายการไม่มีนะไม่ไม่มีบอกนะว่าเนื้อชนวนบอยท่าพระจันทร์หน้ากากทอทิพย์หน้ากากทอคอไม่มีบอกนะแต่ผมเปิดเป็นหน้ากากทองและเป็นเลขหนึ่งด้วย เออน่าจะมีเหรียญเดียวหรือเปล่าพี่รายการเนี้ย มีเหรียญเดียวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเอาละฮะอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูครับทุกท่านครับ อ่าแล้วพี่ดูทองนะโอ้โหเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนทองคำนะพี่เนี่ยมันเป็นแบบ โอ้ผมจะบอกว่าไงดีวะเนี่ยอ่ะพี่ดูเอาเองแล้วกันโอ้โห ไม่เขียนบอกด้วยอือหือรายการอะไรวะเนี่ย อือหือเลขหนึ่งแต่ที่เรารู้คือเลขหนึ่ง น่าจะมีแค่เหรียญเดียวแน่ๆโอ้โห มีเก้าสิบเก้าเหรียญนะพี่ไปดู ดูในใบไหนพี่ใครมีใบส่งให้ผมดูหน่อย ใครมีใบส่งให้ผมหน่อยพี่มันดูในใบไหนวะเนี่ยอันเนี้ย มันดูในชุดไหนวะเนี่ยโอ้โหทำไมในใบอ่าในใบรายการกรรมการไม่มีเลย นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันที่พี่ลิงครับเอาละครับอือหือเป็นเรื่องครับ อยู่ในใบไหนครับพี่ครับรายการนี้เลขหนึ่งด้วย เฮ้ย ดูในไหนพี่ใครมีส่งให้ดูหน่อยโอ้โหรายการนี้ เลขหนึ่งตัวเดียวครับ โอ้โห ทุกท่านครับมีเก้าสิบเก้าเหรียญมีเก้าสิบเก้าเหรียญนะพี่ นะครับอืม นะครับน่าจะเก้าเก้าครับไม่เกินเก้าเก้าใช่ไหมโอ้ถือว่าน้อยนะเนี่ยก็ถือว่าน้อยเนี่ยสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินนะเนี่ยถ้าว่าอย่างนั้นนะ เลขแปดเลขเก้าแปดแปดเก้าเก้าอยู่กับผมพี่กอบชัยโอ้นี่เลขหนึ่งพี่กอบชัยเลขหนึ่งเออเลขหนึ่ง หน้ากากทองสองหน้า ต่อกรรมการมาด้วยครับเอาละครับพี่พี่ครับอือหือรายการนี้เฮีย นะครับ เออนะครับนี่ครับชนวนบอยท่าพระจันทร์และเป็นหน้ากากทองเลขหนึ่งตัวเดียวครับ โอ้โหเอาละครับ เอาแล้วพี่เอาแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นมากๆนะครับสองหมื่นมาก่อนได้ไหมพี่ สองหมื่นมาก่อนได้ไหมพี่โอ้โหผมไม่รู้จริงๆนะว่า แต่มันเหมือนทองคำมากเลยนะพี่นะ นะครับเหมือนหน้ากากทองคำมากเลยนะพี่ดูทองนะ อืมเนี่ยรายการไหนไม่รู้พี่บอยคือเปิดมาคือแบบมาแบบงงๆอ่ะ ในชุดกรรมการพี่บอย สวัสดีพี่บอยด้วยครับอืมนี่ฮะ เนื้อชนวนบอยท่าพระจันทร์นะครับ แต่รายการไม่บอกว่าจะเป็น มีหน้ากากนะปกติผมเคยเล่นนะก็ไม่เคยเจอหน้ากากนะแต่องค์นี้เป็นหน้ากากสองหน้าและเป็นเลขหนึ่งด้วย อืม เฮียเฉลิมพลมาเฮีย สองหมื่นบาทต้องมาให้น้องแล้วเฮีย นะครับอืมเอาละฮะเออสร้างหกเก้าเก้าแต่อันนี้มันมีหน้ากากไงพี่คือมันไม่เหมือนรายการทั่วไปไงปกติจะไม่มีหน้ากากนะพี่นะ อืมปกติจะไม่ใช่หน้ากากทองนะแต่นี้เป็นหน้ากากทองเป็นหน้ากากทองและเป็นหน้ากากสองหน้าด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือหมายเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยครับพี่โอ้โห เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วครับเลขหนึ่งตัวเดียวด้วย โอ้โหและที่สำคัญคือหมายเลขหนึ่ง โอ้โห อือหือเอาละเฮียนำที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพี่อะขออีกเคาะหนึ่งพี่เดี๋ยวผมนับเลยมาไป ใครจะเป็นผู้โชคดีครับนะฮะรายการอะไรผมไม่รู้จริงๆพี่รายการนี้นะครับเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยครับและเป็นโอ้โหพิมพ์สองอาจารย์แพงอยู่แล้วพิมพ์สองอาจารย์แพงอยู่แล้วพี่เออนะครับสามหมื่นกว่าต้องมีนะเหรียญเนี้ยผมบอกเลยนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ด้วยเป็นตัวเซอร์ไพรส์ด้วยพี่รายการนี้ฮะอืมนะครับอืมรายการเซอร์ไพรส์ครับพี่ครับ โนหนึ่งสองอาจารย์พี่ นะครับเออรายการนี้เฮียครับเป็นเรื่องครับอือหืออือหือโนหนึ่งด้วย นะครับโอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพี่สัญญาครับโอ้โหเอาแล้ว และเป็นพิมพ์สองอาจารย์ด้วยพิมพ์นิยมครับรายการนี้เฮีย นะครับอืมเอาแล้วเฮียครับโอ้โห ไม่ข้ามสองหมื่นไม่ต้องเอาพาไปนะพี่ นะครับอืมผมบอกเลยนะเหรียญเนี้ย นะครับหน้ากากทองสองหน้าโอ้ถ้าเป็นหน้ากากทองคำแท้นะพี่นะผมบอกเลยสี่ห้าหมื่นเอาไม่อยู่นะเนี่ย นะครับอืมอันนี้คือไม่รู้จริงๆว่าคือหน้ากากอะไรมีสองอย่างพี่ไม่ทองคำแท้ก็ทองทิพย์แต่ผมดูแล้วเหมือนทองคำมาก นะครับถ้าที่ผมเคยสัมผัสมานะมันเหมือนทองคำมากเลยนะพี่นะ ถ้าเป็นทองทิพย์มันต้องมีรอยแบบเขาเรียกว่ายังไงแบบถลอกนิดนึงนะแบบถูถูซีนแต่อันนี้ไม่มีถูนะคือแบบเกลี้ยงๆเลยนะขนาดว่าห่อมาแบบ ห่อมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ย ห่อมาอย่างนี้ไม่มีอะไรรองนะก็คือเนี่ยมาอย่างนี้เลยอะนะครับพี่ดูนะเห็นไหม มันโอ้โหอือหือดูดิ นะครับพี่เจตพี่เจตเลขหนึ่งครับโอ้โหเอาแล้วครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทพี่หมูหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท พี่เจตเป็นเรื่องเลขหนึ่งมาแล้วพี่ หนึ่งหมื่นสามพันบาทที่พี่เจตเอาแล้วโอ้โหเลขหนึ่งตัวเดียว เลขหนึ่งตัวเดียวครับ สองอาจารย์ด้วย นะครับอ่ะไปพี่ครับ เดินนาฬิกาเลยครับป่ะ อ่ะ สามสิบวินาทีครับ สามสิบวินาทีนาฬิกาเดินครับป่ะนะครับเดินเวลาให้เลยนะพี่นะ นะครับโอ้โหรายการเนี่ยฮะโอ้โหเลขหนึ่งตัวเดียวพี่ นะครับผมอยากรู้มากเลยว่าตอนนี้มัน แต่มันเหมือนทองคำมากเลยนะ คือมองยังไงก็คือทองคำนะ นะครับหน้ากากทองคำชัดๆเลยเนี่ยอันเนี้ยอ่ะพี่ดูดิ โอ้โหเนี่ยมันทอคอชัดๆเลยนะเนี่ยนะ อือหือเอาแล้วแล้วเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะมันต้องมีอะไรที่พิเศษมากๆนะพี่ไม่งั้นไม่เป็นเบอร์หนึ่งและเป็นหน้ากากทองสองหน้าหรอก มันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาเออต้องมีอะไรที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นน่ะเหรียญเนี้ยนะครับอืมไม่งั้นไม่มาแบบเลขหนึ่งแบบหน้ากากทองสองหน้าแบบนี้หรอกพี่น้องบอกเลย นะครับอืมพิเศษในพิเศษพี่โตโต้เอาแล้วพี่โอเอาแล้ว เลขหนึ่งตัวเดียว นะครับ และเป็นสองอาจารย์ด้วยพิมพ์นิยมครับ อ่ะหมดเวลาพี่โอ้โหนับสามครับปะ นับไปพี่นับไปครับรายการนี้ฮะโอ้โหพี่โตโต้ ต้องจัดแล้วพี่ครับเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยครับแล้วเป็นหน้ากากทองสองหน้าในใบรายการไม่มีครับในใบลอกอไม่มีนะพี่เนี่ยรายการเนี้ยไม่มีในใบลอกอนะปกติเนี่ยจะเป็นเนื้อชนวนธรรมดานะและไม่มีหน้ากากทองอันนี้เป็นหน้ากากทองสองหน้าหน้ากากทองสองหน้าด้วยและเป็นเบอร์หนึ่งด้วยพี่คือมันสุดอะคือมันสุดแบบโอ้โหแบบมันสุดจริงๆอะพี่ มันสุดจริงๆนะครับหน้ากากทองและเป็นพิมพ์สองหน้าและเป็นเบอร์หนึ่งนะพี่รายการนี้ครับโอ้โหเอาแล้ว พี่ชายครับ โอ้โหมันสุดจริงๆในใบลอกอไม่มีนะครับพิมพ์สองหน้าหน้ากากทองไม่พอและเป็นเบอร์หนึ่งไม่แน่นะพี่เหรียญนี้อาจจะไม่แค่เหรียญเดียวนะ อาจจะเป็นหน้ากากทอคอเพียงแค่เหรียญเดียวนะพี่ครับ นะครับนี่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ โอ้ต้องเอาไปศึกษานะเนี่ย อืมพี่ต้องโอ้โหอ่ะโอ้โหเอาแล้วผมอันนี้ผมไม่รู้แน่ชัดว่าสร้างกี่องค์อะไรกันเนี่ยนะครับอืมแต่เลขหนึ่งมาแล้วโอ้โหแบบหน้ากากทองด้วยพี่ถ้าเป็นแบบไม่ไม่ใช่หน้ากากทองเออเราพอรู้อืมเราพอรู้ว่าเออเนี่ยไม่มีจำนวนการจัดสร้างบอกแต่หน้ากากทองไม่มีใบบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรบอกเลยนะนะครับเอาแล้วพี่รายการนี้เฮียรายการนี้ครับเอาแล้วพี่ครับนับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์ครับ รายการนี้ พิเศษกว่าเพื่อนๆนะพี่ครับผมบอกเลยเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยโอ้โห หน้ากากทองแบบนี้ นะครับอืมนะครับโอ้โหเอาแล้วครับเฮียเฉลิมพลเห็นไหมผมบอกเฮียว่าไงมาเฮียวันเนี้ย มีรายการพิเศษและก็มาจริงๆ เออแล้วก็มาจริงๆโอ้โหเห็นไหมรายการพิเศษโอ้โหนี่ครับตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยพี่ครับวันนี้เออไม่ต้องหลับแล้ววันนี้เมื่อวานหลับใช่ไหมวันนี้ไม่ต้องหลับวันนี้ทันวันนี้ทันอยู่อ่านะครับพิเศษนะครับเลขหนึ่งตัวเดียวครับพี่โตโต้หมื่นสี่พี่เจดหมื่นห้าพี่หมึกหนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่เจดหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนับศูนย์ครับ นะครับรายการนี้เฮียโอ้โหเห็นไหมเลขหนึ่งตัวเดียวด้วยแล้วสองอาจารย์อ่ะเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีนะพี่นะนะครับโดดให้ขาดปาดให้แม่นยิงให้ไว โอ้หน้ากากทองคำหรือเปล่าวะเนี่ย ขายตกหมาอีกแล้วเนี่ยอืมปล่อยตกหมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหหน้ากากทองคำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยบุบเนี่ยรอยบุบแบบนี้เหมือนรอยบุบทองคำนะอย่างเงี้ย เพราะทองคำมันนิ่มนะ เนี่ยเหมือนทองคำเลยนะอันเนี้ย หน้ากากทองคำวะเนี่ยพี่เอาแล้วครับนับศูนย์ครับ จะปิดนะพี่นะ เลขหนึ่งตัวเดียวด้วยครับรายการนี้ครับโอ้โหเหมือนทอคอจังวะเนี่ยมันเหมือนทอคอจังวะพี่หน้ากากทอคอแน่แน่เนี่ยผมว่านะ เนี่ยมันอือถ้ามันเหมือนทอคอว่ะ รายการนี้เลขหนึ่งตัวเดียวจะยุงแล้วนะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทส่งสัญญาณนับ ยุงและตามด้วยสัญญาณคำว่า รับ ขึ้นที่ พี่ท่านใด รับ ไป ครับพี่ โนหนึ่งรายการนี้ สัญญาณรับขึ้นดีพี่ท่านใดให้พลาสูงสุด รับไปครับพี่ครับหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทครับ เลขหนึ่งตัวเดียวครับ โอ้โห โคตรสุดว่ะ หน้ากากทองคำแน่ๆเลยนะครับอ่ะคำว่ารับนะ คือนี่ใครครับคือนี่ใครครับโอ้โหเอาแล้วฮะ เอาแล้วพี่ครับโอ้โหเอาแล้วฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทไม่มีใครสู้แล้ว ปิดการประชุมครับปิดครับ ไปครับปิดประชุมครับ สัญญาณรับขึ้นที่พี่ท่านใดให้พาลาสูงสุดรับไปครับ อ่ะปิดไปพี่โอ้โห รายการนี้ครับโอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาทจริงเหรอเนี่ยเลขหนึ่งตัวเดียวพิมพ์สองอาจารย์ได้ไหมครับโอ้โหรายการนี้เฮีย ไม่ข้ามสองหมื่น ผมขอเก็บไว้เองได้ป่ะเหรียญเนี้ย <laughs> ขอเก็บไว้เองได้ป่ะสองหมื่นเนี่ยพี่นะ นะครับเออนะโอ้โหเลขหนึ่งตัวเดียวพี่ครับเอาแล้วครับคือนี่ใครครับคือนี่ใครครับคำว่ารับสัญญาณรับคือนี่ใครครับคือนี่ใครครับหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยบาทเฮียหมึกเอาแล้วเฮียเป็นเรื่องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพี่สัญญาครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยบาทเอาละฮะ เอาแล้ว โอ้โหรายการนี้เฮียเฉลิมพลพี่เจตเอาแล้วรายการนี้ พี่สัญญามาแล้วครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาท ขึ้นที่ใครให้พาราสูงสุด คือผู้ชนะ การประชุมครับอุ้ยเหมือนทองคำจังวะเนี่ย หน้ากากทองคำแน่ๆเลยนะเนี่ยอันเนี้ย แล้วแล้วห่อซีนมาซีนไม่ถูกอะพี่คือแบบ แล้วพี่ก็น่าจะรู้ว่าสไตล์พี่บอยเนาะหน้ากากทองคำไม่ห่อซีนมาคือแบบเนี่ยเห็นไหม โห อืออ่ะมาดูกันใครได้พี่ครับ เรียบร้อยครับปิดครับ อ่ะปิดจริงไงพี่ปิดจริงนะ ปิดจริงนะนะเออนะโอ้ขออภัยที่ยื้อนานไปหน่อยพี่อ่ะนะครับพอดีว่าเหรียญนี้คือแบบ มันไม่รู้จริงๆพี่ว่ามันคืออะไรนะทุกคนนะ นะครับก็นี่ใครครับอ่ะ เอ้ย หมื่นแปด โอ้โหเอาละฮะเดี๋ยวนะ หมื่นแปดมาได้ยังไง หมื่นแปดมาได้ยังไง โอ้โหมีบิดแรกไหมดูก่อนนะพี่ โอ้โหพี่หมูพี่หมูหมื่นแปดหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาทไม่ทันพี่เอาแล้ว โอ้ตกกระจายเลยครับมาได้ยังไง นะครับอ่าดูก่อนนะน่าจะมี บิดแรกนะอืมพี่หมูอ่ะนี่นะหมื่นสองนะมีบิดแรกอยู่นะ พี่หมูยินดีด้วยครับโอ้โหเอาแล้ว เรียบร้อยครับอ่ะจบไปเลยนะพี่ครับโอ้โหลายกันนี้ครับเดือดจริงๆเดือดจริงๆโนหนึ่งอืมโนหนึ่งพี่โนหนึ่ง นะครับเนื้ออะไรเอ่ยพี่นี่เลยรายการนี้ รายการนี้พี่อืมชนวนบอยท่าพระจันทร์ชนวนบอยท่าพระจันทร์นะครับแต่หน้ากากเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าหน้ากากทองคำหรือเปล่านะเพราะเขาไม่ไม่เขียนมาบอกนะ อืมเนี่ยผมเจอแบบนี้นะพี่เป็นโนหนึ่งและเป็นหน้ากากทองแบบ คือรายการธรรมดาจะไม่มีหน้ากาก แต่อันนี้มีหน้ากากพี่อืมแล้วเป็นหน้ากากสองหน้า นะครับจัดไปครับพี่หมูครับแคปจอได้เลยครับพี่ นะครับเออแคปได้เลยครับ โอ้โหรายการนี้พี่ครับบอกเลยว่าเดือดเออเดือดเดือดเลยพี่นะ นะครับอืมนะครับอ่ะจัดไปพี่ โอ้สวยว่าเลยนี้เออเฮเฉลิมพลโอ้โหพี่กอบชัยสวยมากพี่สวยมากองค์นี้ครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งเออเลขหนึ่งครับโอ้โหเหลือจะเชื่อเลย นะครับอืมเหลือจะเชื่อเลยครับนะฮะ เลขหนึ่งมาได้ยังไง เลขหนึ่งมาได้ยังไงเออ